แป้งที่ให้การปกปิดขั้นเทพ เหมาะมากกับใครที่ชอบแป้งเนื้อบางเบานะคะ ไม่อุดตันรูขุมขน ไม่ก่อให้เกิดสิวแล้วก็อาการแพ้ นอกจากจะปกปิดแล้วนะคะ ยิ่งทายิ่งบำรุงผิวค่ะ เพราะว่ามีนาโนคอลลาเจน ไฮยาลูรอน น้ำผึ้ง ทองคำ และวิตามินอี ทาเสร็จแล้วเมื่อแป้งเสร็จตัวสังเกตได้เลยค่ะ โอ้โห ปิดหมดทุกจุดด่างดำบนใบหน้า
โอ้โห แต่งออกมาคือปัวมาก ผิวดีสุดนะคะ สีของแป้งเขานะ ให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่พอก ไม่หนา ให้ความรู้สึกบางเบาแต่ปกปิดได้เนียนสนิทเลยค่ะ หน้านี่คือกริบมากเลยนะคะ แถมยังคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีด้วยค่ะ และยังปกป้องผิวของเราจากแสงแดดด้วยนะคะ ด้วย เอส พี เอฟ สูงถึง สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกจ้า แป้งเนื้อซิลิโคนที่บอกเลยนะคะ นาทีนี้ใครไม่ลองถือว่าพลาดมากๆ จบคลิปรีบสั่งไปใช้กันเลยนะคะแป้งที่เนื้อดีขนาดนี้แล้วราคาแบบน่ารักขนาดนี้ โอ้โห บอกเลยค่ะ หาได้ยากนะคะ ต้องริชเซ่เท่านั้นจ้า และยิ่งช่วงนี้ใกล้สงกรานต์นะคะ ใครไม่อยากหน้าพังเวลาโดนน้ำสาดนะ ต้องใช้ตัวนี้จ้า
กันเหงื่อกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ปกปิดยาวนานหน้าเรียบเนียนสุดๆ
มาดูกันค่ะ ดูหน้านะคะ คือยังไม่หลุดเลยค่ะ หน้ายังใส ยังแบบว่าปกปิดได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่จะมาทดสอบกันต่อเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่เราเล่นสงกรานต์กันจริงๆนะคะ ไม่ได้โดนน้ำแค่แป๊บเดียวแบบนี้ มันโดนกันทั้งวัน เพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์กันนานหน่อยค่ะ ว่าแป้งมันจะยังอยู่ดีไหม ไม่ไหวพอแล้วค่ะ จะเปื่อยหมดแล้ว เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเอเล่นน้ำนานจริงๆนะ เดี๋ยวหาว่าแบบว่าฉีดฉีดแป๊บเดียวนะ ให้ดูมือเลย ดูนิ้วนะคะ อ่ะ เห็นปะปลายนิ้วคือแบบเหี่ยวหมดแล้วอะเล่นมาพักนึงแล้วอะ แต่ดูหน้าดิคือแป้งยังอยู่นะคะ ไม่หลุดไม่เป็นคราบเลยนะคะ เครื่องสำอางแบบบนหน้ายังอยู่ครบเลยหน้ากระจ่างใสมันเลิศมาก